เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Jusant part ที่สองกันแล้วนะครับ ไปเราไปปีนกันต่อดีกว่าครับ รอบนี้ให้ปีนหนามนะครับ คือชอคือชอปีนขึ้นไป เดี๋ยว part นี้ผมว่าผมจะ อ่านโน้ตและสรุปเอานะครับ อ่านไปเรื่อยๆมันยาวไปหน่อยผมว่า ถ้าเจอโน้ตรอบหน้าเดี๋ยวเอาไว้สรุปแล้วกันครับโอเค นาสลิงลงข้างล่าง โอเคครับ เราเปิดน้องดูทางได้ด้วยเหรอ อ๋อนี่ครับ ไอ ต้นไม้ต้นหญ้า ให้น้องเปิดเอ็กโคโอเค แล้วเราโดนลากขึ้นมาด้วย โอเคครับ น้องเอ็กโคได้ จัดไปจัดไป ขึ้นครับ จ้าฮัจ้าฮัจ้าฮัจ้า ปักไว้ตรงนี้อันแล้วกัน โอ้ยเปิดปล่อยมือเกือบล่วง ขึ้นครับขึ้น โอเคผมเห็นของที่ต้องไปแล้วแหละ นั่นไง เฮ้ย ไม่ถึงอีกโอเคงั้นสวิงครับ กระโดดไม่ถึงก็สวิงไป น่าจะถึงไม่ต้องพักมั้ง ขึ้นมาครับโอเค ข้างในนี้มีโน้ตอะไรไหม เอ๊ะลงไปข้างล่างได้ไปไหนครับเนี่ย เฮ้ยบ่อน้ำเรืองแสง มันเป็นห้องพิธีกรรมเลยเหรอ โอเค ไปนะครับ ไม่มีอะไรแต่พวกตะกงตะเกียงนี่ยังติดอยู่เลยนะ เขาซ่อมยังไงกันครับเนี่ย มันถึงติดมาได้นานขนาดนี้ นี่ครับไอเรือ ใครเอา ตะปูมาเรียกว่าอะไร ไอตัวนี้ครับลูกแม็กเหรอ อุชาอุชา ก่อนปีนก็ เผื่อไว้หน่อย โอเค ขึ้นมาได้เรียบร้อย สวัสดีครับ ฝั่งไหนวะฝั่งนี้เหรอ นี่ไงน้องเอ็กโคได้บอง ไปไปไป ปีนหน่อยปีนหน่อย ทางนี้ครับ เดี๋ยวนะ ขึ้นทางนี้ได้โอเค ขึ้นบนครับ ถึงไหมน้อง ถึงด้วย ขึ้นครับ ไปกัน ฮึ ทางนี้ไปไม่ได้ ไปฝั่งนู้น ลงครับลง พัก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 จะล่วงเหรอ ไอ้พวกนี้คืออะไรครับเนี่ย ที่แน่เหมือนถังน้ำเลยสักอย่าง เต็มไปหมดเลยนะครับ ขึ้นไป ขึ้นครับขึ้น โอเคเรียบร้อยถึงบนสักที ถึงเชือกมา ฝั่งนู้นปีนได้อยู่ครับ ฝั่งนี้มันยังมีไม่มีอะไรนะ น่าจะปีนขึ้นไปได้ครับแต่ว่า ยังไปไม่ได้ ฝั่งนี้ก็ไปได้อีกแหละ มันสวิงได้ไหมอันเนี้ย โอเค มันมาฝั่งนี้ได้ครับ เชื่อไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อต้องกลับไปก็จะได้กลับชิวๆอะไรโน้ตเหรอ อ๋อของฟังครับ ไหนอดีตมีอะไรให้เราดู ร้านอาหารนะครับ น่ามีกีตงกีตาร์เครื่องดนตรี มีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับโมบายใช่ไหม เรียกว่าอะไรดี ร้านอาหารนี่เองตรงนี้ โอเคครับถอยได้ หมดละลูป แล้วก็สลายหายไป ข้างบนนี้ล่ะ อยู่ฝั่งเดียวกับฝั่งนู้นเลยนะครับ ตรงนี้มีบันไดตันเหรอโอเค เอ๊ะถามน้องแล้วกันไปไหนดีครับน้อง อุ้ย ซบอกกันได้ด้วย น้องเอ็กโคอ๋อมีเอ็กโคข้างบนอยู่ครับ อ๋อ จมดินไปละ อุ้ยชะ เอ็กโคอีกทีน้อง อุ้ยชะ ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป เอ่อฝั่งนี้มันไปไหนครับ ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่อย่า ไม่มีอะไรแล้วเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอ ทางนู้นหรือเปล่าครับ ใช่ทางนู้นมีเฮโคด้วยโอเคปะ เริ่มจากการปักเลยครับ ลงก่อนแล้วกันเออ สวิงครับ อึช โอเคไป อุ๊ย อันนี้ล่ะ อึด ปักอันนี้เออ สวิงครับเอ็กโคมันน่าจะได้ไม่ไกลขนาดนั้น อือเอ็กโค อีกรอบ โอเคสวยครับ ไปอีกรอบ อีกรอบหนึ่งแล้วกันครับเหมือนเดิม มันจะถึงข้างบนเลยไหม ไปพักก่อนหน่อยแล้วกันครับ เผื่อมีอะไรข้างบนด้วย ข้างล่างไปได้นะ โอเคเอาออกเลย ไอ้โน้ต โอเคครับเดี๋ยวผมอ่านแล้วเอามาสรุปแล้วกันครับมันยาว โอเคครับไอ้แผ่นนี้ก็จะเป็นประมาณพวก หางานให้งานอะไรพวกนี้ครับบอกว่าเราทำอะไรได้ต้องการมีงานอะไรต้องการอะไรเงี้ยครับ เป็นโพสต์หางานนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มีลิฟต์ด้วย สวัสดีครับ มาดูเป็นบ้งเป็นบ้านคนขึ้นเยอะแล้วนะตรงนี้ หนู น้องหนู เรียกลิฟต์ขึ้นมาได้โอเคเหมือนฝั่งนู้นเลยครับ โน้ตอีกแล้ว เอโนอันนี้เป็นการเชิญไปปาร์ตี้การสำรวจครั้งที่สามสิบสี่นะครับ บอกมีการเฉลิมฉลองมีการทำพายให้ด้วยแต่เอาน้ำมาเองนะ สุดยอด ผมสรุปคร่าวๆนะครับถ้าเกิดใครอยากอ่านก็พอลองอ่านได้นะครับผม ข้างบนนี้มีอะไรให้เรา โดดข้าม โดดข้ามก็ไม่ได้เศร้า ต้องแทรกตัวไป สวัสดีสวัสดี โน้ตอีกอันโอเค นี้เป็นเรื่องของเบียงก้าที่ไปออกผจญภัยนะครับบอกตื่นเต้นที่ออกผจญภัยมากเลย แล้วเขาบอกมีคนที่ซอลนะครับที่อยู่ที่สูงทำให้เธอกลัวตั้งแต่เด็กเลยแต่ว่าเธอ ต้องไปผจญภัยกับเขานะครับในกลุ่มแบบสามคน แล้วก็ออกไปผจญภัยกันครับ คนเขาผจญภัยหาน้องหาน้ำกันเนาะ ผมขึ้นลิฟต์รัวๆเลย ทางไปต่อแล้วเหรอ ข้างล่างนั้นไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไม่ถึงแล้วตะกี้ อีกรอบแล้วกัน โอเค อืช เฮีย ถึงแล้วโอเค กดเชือกมาครับ อะไรอะ ไปทาก รูปน้องนิดนึง รักกัน ตัวอะไรหอยทาก ฝั่งนั้นแทรกตัวไปได้เหรอ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรครับต้องแทรกตัวไปโอเค เอ้ยแทรกไปไม่ได้ด้วยเหรอ ได้นี่หว่าโอเค กระดึบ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  ลงก่อนเลยแล้วกันครับข้างล่างนี่มีอะไร ผูกเชือกไว้ก่อน เหมือนในห้องที่แล้วเลยนี่หว่า ไอ้ที่มีไฟอยู่ตรงกลางเงี้ยครับ ไม่มีอะไรเนาะ เรายังผูกเชือกทิ้งไว้นะไปดีกว่า เชือกมันคงไม่หมดเร็วๆนี้หรอก น้องเอ็กโคให้ ปะจุง โอเคครับพอ ไปขึ้น ขึ้นขึ้น ไม่ใช่ทางขวา ขึ้นดิเฮ้ยเออ แขนพันกันไปหมดละ ไปด้วยเย้ เผื่อๆไว้กันครับ ต้องมาทางนี้ ขึ้นโอเค ปีนปีนอีกปีนแล้วปีนอีก ขึ้นสิเฮ้ย เมื่อยแล้วเหรอ อ๋อฝั่งนี้ เราก็ว่าทำไมไม่ยอมขึ้นต่อมันมีให้ขึ้นอีกหน่อย ดูเชือกขึ้นมาครับไป มีอะไรให้ปีนตลอดเวลาเลยอะไรเนี่ย ถึงไหมครับถึงด้วยโอเค น้องเก่งมาก ปีนอันนี้มันยากมากเลยนะครับดูสภาพเราปีนดิ ปีนสักคล่องเถอะ อิชา อิชา คิดสภาพคือถ้าเกิดเราไปอยู่ในโลกแบบนี้คงไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่เฉยๆทั้งวันอยู่ชั้นเดียวนี่แหละลงเป็นอย่างเดียวขึ้นไม่เป็น ไปต่อไปต่อ ฝั่งนู้นเออ ขึ้น ปีนขึ้นมาโอเคครับ เออขออีกอันเหรอ เออขออีกอันหนึ่งครับ ไหนตรงนี้มีอะไรฟังซิ อ๋อนี่ที่เก็บน้ำครับ เอาไว้เคาะเหรอ เหมือนเป็น ไอ้มงเหรอครับ ใช้น้ำเป็นกำลังเคาะ มีเพาะปลูกด้วย มีทำเพาะปลูกข้างบนนี้ด้วยครับมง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  แล้วก็สลายหายไปเหมือนเดิม กระชากมันลงมา พานนั่นน่ะโอเคสวัสดีสวีดัต ไม่ถึงอีก กดสองทีสามารถขึ้นหรือลงเร็วๆได้ใช่ไหม เรียบร้อย กดขึ้นมาครับ อันต่อไป ปีนได้โอเคครับ ชะ ขึ้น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  ขึ้นนี่โอเค ไม่ถึงเหรอ ขึ้นได้ กดขึ้นมา โน้ต โอเคครับ ตอนที่เขียนนี้น่าจะยังมีน้ำทะเลเหลืออยู่บ้างนะครับ เขาบอกว่า ไอ้คนเขียนจดหมายคนนี้ครับ เขียนถึง Pretty เขาบอกว่าไม่เคยเห็นคนที่ปีนลงมาเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย และหลายๆคนก็หยุดที่ low tide นะครับ น่าจะจุดน้ำต่ำก็คือจุดที่น้ำยังถึงอยู่มั้ง อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ Pretty เขาเขียนตอบกลับมานะครับ ว่าเขากำลังจะออกจากเกาะนี้เหมือนกัน มีที่ว่างเหลือในแพให้เขาไปนะครับ แล้วก็เขากำลังจะออกไปจากเกาะนี้แล้ว เหมือนคนที่เขียนจดหมายนี้คนแรกครับ เขาจะไม่ยอมออกจากเกาะ วันนี้กำลังออกไปแล้ว คนกำลังหนีนะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆเลยเฮ้ย ดึงกลับมา ในนี้คือ ในนี้มีที่ปีนครับ ข้างนอกมีอะไรไหม ขอดูก่อน เรียงหิน เราต้องเป็นคนดีแล้วก็เรียงทุกรอบ เก่งไปไหมเนี่ย จับวางโป๊ะ จับวางโป๊ะ ไป ขึ้นมาข้างบนได้ cutscene ให้เราด้วย มองขึ้นบนเห็นพระอาทิตย์นะครับ ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเนี่ยเรา จะขึ้นไปให้ถึงยอดเลยไหม อันนั้นอะไรครับ กังหันลมเหรอ ตรงนั้นมีสะพานขาดอยู่ น้องหลบ น้องหลบแดดเหรอ อุ้ย พอออกแดดแล้วใส่แว่นเลยครับ โอเคครับผมผมก็ต้องขออนุญาตจบ Jusant part ที่สองเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราปีนขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องอดีตเรื่อยๆเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ทำไมนะครับ เวลาเราออกแดดแบบว่าเจอพระอาทิตย์จังๆอย่างนี้ รีบใส่แว่นทันทีเลย พระอาทิตย์มีอันตรายต่อเราหรือเปล่ายังไง ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ part นี้ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์ติชมผมไว้ข้างล่างสักหน่อยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม สวัสดีครับ